สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดกุของพ่อ ดูนะครับ โอ้โห ถ้าใครที่ทราบอยู่แล้วนะครับ พุทธคุณท่านเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะ นี่ฮะ อันนี้ด้านหลังครับ ผมขยายให้ดูแล้วนะครับ นี่เป็นไงครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าท้องตลาดเนี่ยเขาราคาอะไรไปยังไงแล้วนะครับ แต่ไม่ปล่อยนะครับ เพราะว่าจะเก็บพุทธคุณท่านไว้ บูชาพุทธคุณท่านไว้ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้หายากครับ ถ้าใครมีนะครับก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ว่าพิมพ์เดียวกันไหมนะครับ ผมยังอ่านไม่ออกเลย ว่ารุ่นอะไรกำเนิดนะครับ 2432แบบดูข้างบนนะก็คืออันนี้คือร่องรอยการใช้งานเนาะยอมครับยอมนะครับ เป็นหลวงปู่แหวน สาธุครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลงความคิดเห็นได้นะครับ ขอบพระคุณครับ